สวัสดีครับท่านผู้ชม ไปกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้มีคิกออฟอยู่หนึ่งคู่นะครับลอนดอนดาร์บี้แมตช์ เชลซีนะครับเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับสเปอร์นะครับผลปรากฏว่าเชลซีเอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็ทำให้เชลซีเนี่ยขึ้นมาอยู่หลังอันดับที่สี่นะครับ ส่งผลให้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เรือใบสีฟ้าแล้วก็นิวคาสเซิลนะครับอ่าลงไปก่อนลงไปก่อนลงไปที่ห้ากับที่หกก่อน ขอฉันยึดตำแหน่งคืนก่อนก็หนึ่งถึงสี่เอาชัวร์ๆนะครับไป ยู ซี แอล นะครับห้านี่ก็น่าจะไป ยู ซี แอล นะครับถ้ายังไงรอประกาศผลอย่างเป็นทางการอีกนิดนึงนะครับอ่า ดังนั้น ฟุตบอล พรีเมียร์ลีก ก็จะเตะครบในนัด midweek กลางสัปดาห์ไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อเนื่องไปเลยครับวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้ว่ากันต่อเลยยาวๆเลยนะครับไม่ต้องพักไม่ต้องหย่อนนะครับโอ้ ใครที่มาค้าแข้งพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันจะต้องกระดูกเบอร์ไหนกันแน่มันจะไปสุดตรงไหนด้วยแน่ไม่มีทางจบแน่นอนนะครับอ่า คู่แรกนะครับไปที่กูดิสันปาร์คก่อนเลยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ก็วันที่ห้านะครับเอเวอร์ตันนะครับ ทีมอันดับที่สิบห้าของตารางนะครับอาจจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอรองจ่าฝูงอย่างอาร์เซนอลนะครับเอเวอร์ตันนะครับก็ มาระบายแค้นในนัดนี้ก็ได้ครับ บอกว่าเออลูกที่โจต้ายิงในแอนฟิลด์น่ะมันล้ำหน้าดีแอดล้ำหน้าอย่างงู้นอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย ก็ <laughs> เป็นสีสันครับ เดวิดมอยก็เป็นทรงนี้อยู่แล้วแหละก็ ก็ก็ว่ากันไปครับไม่ ดูแล้วตลกตลกขำๆนะครับสู้สู้ต่อไปมาระบายที่นัดนี้นะครับเดวิดมอย ยิงอาร์เซนอลให้เยอะๆว่าอย่างนั้น <laughs> นี่คือคู่แรกนะครับเปิดหัวก่อนเลย สิบแปดจุดสามศูนย์ นะครับเอเวอร์ตันนะครับพบกับอาร์เซนอลนะครับคู่ที่สองต้องไปที่พอร์ตแมนโรดนะครับอิสวิชจะจะหนีตกชั้นได้หรือเปล่านัดที่แล้วเนี่ย มีชัยนะครับมีชัยเก็บสามแต้มได้อ่ามาพบกับวูฟนะครับต้อนรับการมาเยือนของวูฟนะครับอันดับที่สิบเจ็ดเนี่ยเป็นการแย่งชิงพื้นที่กันเลยนะครับ แต่ว่าดูทรงแล้วอิสวิชไม่น่ารอดครับน่าจะตามเซาท์แฮมป์ตันลงไปที่ แชมเปี้ยนลีกหรือไม่นะครับ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้นะครับติดตามรับชมนะครับ คู่ต่อไปไปที่เซลเฮิร์ปาร์คนะครับคริสตัลพาเลสทีมอันดับที่สิบสองของตารางครับสามทุ่มเช่นกันนะครับ ต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะครับเจ้านกนางนวลนะครับนัดที่แล้วเนี่ยออกออกอ่าวออกทะเลมานะครับแพ้แอสตันวิลล่าคาเอเม็กสเตเดียมเลยสามประตูต่อศูนย์นะครับ ไบรตันรั้งอันดับแปดอยู่นะครับส่วนคริสตัลพาเลสเนี่ยอันดับที่สิบสองนะครับ ไปสามทุ่มอีกหนึ่งคู่นะครับเจ้าขุนค้อนนะครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับที่อันดับที่สิบหกของตารางนะครับน่าจะรอดแล้วก็ไม่น่าจะ ไม่คือการหนีตกชั้นนี่ เวสต์แฮมแล้วก็วูฟแฮมตันเนี่ยจะมีประสบการณ์กว่าพวกอิสวิตพวกเลสเตอร์อยู่แล้วล่ะฮะ สามทุ่มนะครับต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับอ่าทีมอันดับที่สิบของตารางนะครับบอร์นมัธแพ้มานะครับเมื่อนัดวิวิกลางสัปดาห์นะครับ อ่าอ่ะเจอกันที่ลอนดอนสเตเดียมนะครับสามทุ่มรู้เรื่องครับ ไปที่วิลล่าปาร์คนะครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางเนี่ยวิลล่าปาร์คเนี่ยยังต้องขึ้นพื้นที่ ยู ซี แอล อยู่ยังต้องควานหาอยู่นะครับ จำเป็นอย่างมากก็ต้องน็อกน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทีมอันดับที่สามของตารางให้ได้นะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับห้าทุ่มครึ่งวัน วันพรุ่งนี้นะครับอ่านี่คือถือว่าเป็นคู่เด็ดเลยนะครับแอสตันวิลล่ากับน็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับทีมอันดับที่สิบสี่เมื่อคืนเพิ่งแพ้ ไปเยือนเชลซีมาแพ้กับเชลซีเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แบบเฉียดฉิวนะครับนะก็ยังแพ้อยู่เรื่อยๆครับสเปอร์ ยี่สิบนาฬิกานะครับตรงกับวันอาทิตย์ ต้อนรับการมาเยือนของเซาท์แฮมป์ตันนะครับทีมที่ตกชั้นไปแล้วนะครับ เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยเพิ่งได้สิบแต้มนะครับก็แฟนๆคงเข้าใจได้นะครับเดี๋ยวไปว่ากันอีกทีในเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับสเปอร์ต้องสามแต้มนะครับถ้าไม่สามแต้มเนี่ย ถึงสามแต้มในอังเก้ก็ น่าจะอยู่ไม่รอดนะครับในในเทอมหน้าเนี่ยในซีซั่นหน้าเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับสเปอร์นะครับ คู่ไปนะครับไปที่ Gtech Community Stadium ครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับของโทมัสแฟรงค์นะครับต้อนรับการมาเยือนของเชลซีนะครับทีมอันดับที่สี่ของตารางขณะนี้เบรนท์ฟอร์ดอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับสองทุ่มตรงวันอาทิตย์นะครับพบกับเชลซีนะครับไปที่คาเวนคอตเทจสเตเดียมนะครับฟูลแลมนะครับทีมอันดับที่เก้าของตารางเนี่ยยี่สิบนาฬิกานะจะเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูลนะครับอ่าจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในขณะนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยนำห่างไปสิบสองแต้มนะครับ อาร์เซนอลอย่าสะดุดนะครับกับเอเวอร์ตันถ้าสะดุดไปก็มันก็ จบไปไกลๆไปแล้วแล้วมันก็ณขณะนี้ไอ้คอมพิวเตอร์โพล เขาเรียกว่าอะไรซูเปอร์คอมเนี่ย เก้าสิบเก้าจุด ศูนย์สี่ หรืออะไรเนี่ยให้ลิเวอร์พูลนะครับมีโอกาสเป็นแชมป์นะครับส่วน ศูนย์จุดศูนย์หก อะไรประมาณนี้ให้อาร์เซนอล ก็มันสิบสองแต้มนะไม่รู้จะลุ้นยังไงนะครับแล้วก็ลิเวอร์พูลไม่มี ไม่มีภาระใดๆแล้วตกรอบหมดไอ้ที่รอบข้างรอบเอวอยู่ณขณะนี้นะครับ ก็ไปเยือนฟูลแลมเนี่ยก็หวังว่าจะเอาสามแต้มมานะครับปลอบใจแฟนๆอย่างแอดมินนี่แหละเออเก็บสามแต้มมาจะได้นำห่างไป สิบสองแต้มเช่นเดิมหรือสิบห้าแต้มหรือสิบสี่แต้มนะครับเดาว่าอาร์เซนอลไม่ชนะเอเวอร์ตันนะครับอ่า ดังนั้นลิเวอร์พูลไปเยือนฟูลแลมเนี่ยอาจจะมีสามแต้มกลับมาที่แอนฟิลด์ได้นะครับคู่ต่อไปนะครับไปที่โอลด์แทฟฟอร์ดนะครับ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ วันที่วันอาทิตย์ที่หกเช่นกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังอันดับที่สิบสามมานานนานปีดีดักแล้วแหละอ่าต้อนรับการมาเยือนของอุ้ยแมนเชสเตอร์ซิตี้เหรอเนี่ยอ้าวมันดาร์บี้แมตช์เมืองแมนยูนี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยอันดับที่สิบสามพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับที่ห้าของตารางนะครับอ้าวจะเป็น ดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนยูละอ่ะ เดี๋ยวไปว่ากันนะครับ ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ นะครับ คาดว่าแหมรูเบนอเมรินเนี่ย งานหนักครับฤดูกาลนี้นางงานหนักมากนะครับอืมเสียทรงหมดเลยนะครับอ่ามีหลายๆคนบอกว่าเออของแท้ของปลอมของเก๊อะไรประมาณนี้หรือเปล่าอะไรให้ให้โอกาสอยู่ ในแอดมินเนี่ยยังถือว่าเออยังเป็นสีสัน ฤดูกาลหน้าว่ากันใหม่สองสองตลาดว่างั้นสองตลาดให้เงินแกหน่อยนะครับให้เงินแกหน่อยนะครับ ทาง ผู้บริหารนะครับไม่ใช่ว่า จะ เออรอดูผลงานอย่างเดียวแต่ไม่ไม่ support อย่างเงี้ยผลงานมันไม่ออกนะครับอองค์กรใดก็ตามนะครับถ้าไม่สนับสนุนเนี่ยคนทำงานก็จะท้อๆอะไรประมาณนี้ครับอ่าว่ากันต่อไปนะครับ ก็ข้ามไปวันอังคารที่แปดนะครับอ่าแปดวันอังคารสองตีสองนะครับเลสเตอร์นะครับอันดับสี่สิบเก้านะครับพบกับนิวคาสเซิลนะครับแชมป์คาราบาวคัพนะครับที่ชัยชนะมาต่อเนื่องเลยนะครับนิวคาสเซิลนี่รั้งอันดับที่หกลุ้นพื้นที่ ยู ซี แอล อยู่นะครับไปเยือน King Power Stadium นะครับ รุดฟานนิสเตลรอยยังมีความเชื่อว่าจะหนีตกชั้นได้นะก็ก็มีความเชื่อไปอะไรประมาณนี้แต่แต่หลักปฏิบัตินะมันยังแพ้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เจอนิวคาสเซิลนี่ไม่น่ารอดนะครับอ่านี่คือทั้งหมดนะครับนี่คือทั้งหมดของโปรแกรมนัดสุดสัปดาห์นี้นะครับ ส่วน ตารางคะแนนนะครับตารางคะแนนเนี่ย หาดูได้ในสไลด์ที่สองนะครับแอดแอดมิน cover โดยดนตรีนะครับเพราะว่าพูดมาสอง สองสไลด์แล้วก็ อันนี้ไปรับชมได้เลยครับ คร่าวๆก็ลิเวอร์พูลยังนำอาร์เซนอลอยู่ สิบสอง แต้มนะครับเชลซีก็เปลี่ยนแปลงจากเมื่อคืนนี้จากอันดับหกวิ่งขึ้นมาอันดับสี่นะครับตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ห้าแต้มนะครับผมอยู่ในสไลด์ที่สองนะครับ cover โดยดนตรีหนึ่งนาทีห้าสิบวินาทีนะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้ก็ขอบพระคุณมากครับที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับ